สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูสาธิตการทำงานเบื้องต้นนะครับ เครื่องเติมลมยางไนโตรเจนนะครับ APO model วาย เอส เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถผลิตไนโตรเจนได้ในตัวนะครับ พร้อมกับถังไนโตรเจนความจุ เจ็ดสิบ ลิตรภายในตัวเครื่องนะครับ มีความยาวสายเติมลมไนโตรเจนติดมากับเครื่องนะครับ หก เมตรครับ สามารถผลิตลมไนโตรเจนได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ โดยมีความบริสุทธิ์ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสาธิตการทำงานเบื้องต้นกันเลยครับ สำหรับการใช้เครื่องเติมลมยางไนโตรเจนเบื้องต้นนะครับ ก็เสียบสายลมปกติเข้าที่ด้านหลังเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่องครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ที่ตัวเครื่องเองจะมีหน้าจออยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นหน้าจอสำหรับแสดงแรงดันลมยางปกตินะครับ ส่วนหน้าจอที่สองคือ vacuum time นะครับ ก็คือตัวตั้งเวลา vacuum ลมเดิมออกจากยางนะครับ เพื่อที่จะเติมลมยางไนโตรเจนใหม่เข้าไปนะครับ ส่วนชุดปุ่มนะครับจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนบนก็คือจะเป็นปุ่มตั้ง pressure นะครับ กับตั้งเวลาการ vacuum นะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับสามปุ่มด้านเล็กจะเป็นปุ่มเซตเป็นบาร์เป็น พี เอส ไอ นะครับ หรือว่าการเริ่มทำไนโตรเจนนะครับ ครับ อันนี้นะครับเราเปิดเครื่องมาเราจะเติมลม สมมุติว่าจะเติมที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ เราก็ตั้งไปที่ สามสิบ อ่า แรงดัน สามสิบ นะครับ ตัว vacuum นะครับ เราจะเอาลมเก่าออกเนาะ ก็ตั้งไปเลยที่สูงสุดที่ หนึ่งร้อย วินาทีครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถลากสายเติมลมไปเติมที่ล้อยางได้เลยครับ โดยที่เครื่องจะทำงานอัตโนมัติ หลังจากที่เราเซตค่าเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเติมกันเลยนะครับ ระบบจะทำการ vacuum ลมออกก่อน หนึ่งร้อย วินาทีนะครับ แล้วจะเติมลมไนโตรเจนกลับไปตามค่าที่เราตั้งไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเติมลมยางไนโตรเจนนะครับ ซึ่งสะดวกและง่ายมากเลยครับ รวดเร็วด้วยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ถ้าหากใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่แฟนเพจ APO Auto นะครับ เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้ครับ เรามีแอดมินคอยให้คำแนะนำอยู่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ